สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องพลอยนะคะมาส่งรถนะคะรุ่น XLT นะคะ เป็นสี่ประตูนะคะ น้องพลอยจะพามาชมชุดแต่งกันค่ะว่าแต่งอะไรกันบ้างนะคะสำหรับด้านหน้านะคะเป็นชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะคะ จะมีกระจังหน้านะคะ ตัวอักษร Ford นะคะ ไฟสามดวงกันชนหน้า ไฟตัว C และคิ้วล้อค่ะ เป็นเซตของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider ค่ะ ทางด้านบนนะคะ เป็นฝากระโปรงนะคะ มีสกู๊ปฝากระโปรงแบบใหญ่พิเศษเลย ตรงนี้ลูกค้าเลือกได้นะคะ ว่าอยากได้เป็นม้าหรือว่าเป็นแรดค่ะ ถัดมาทางด้านข้างนะคะ ตัวนี้นะคะทำไฟแบบเต็มระบบเลยค่ะ นี่ค่ะ มีไฟมัสแตงสามขีดเป็นไฟเลี้ยววิ่งนะคะ พร้อมเพิ่ม Daylight ค่ะ นี่เป็นไฟเลี้ยววิ่งเหมือนกันค่ะ มาพร้อมไฟวงแหวนและ Devil Eye นะคะ อันนี้ Devil Eye คุณลูกค้าเลือกเป็นสีน้ำเงินนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าอยากได้เป็นสีอะไรค่ะ นี่ค่ะ คิ้วล้อค่ะ รับกับตัวรถมากๆเลย สำหรับแม็กยางนะคะ ตัวนี้เป็นออฟเซ็ตติดลบนะคะ แล้วก็เป็นยางของ Otani ค่ะ เป็นขนาดขอบ ยี่สิบ นะคะ นี่ค่ะ ถัดมาค่ะ อันนี้นะคะก็จะมีเป็นครอบแก้มนะคะ ครอบมือจับเบ้ารองครอบมือจับคิ้วกันสั่นและราวหลังคานะคะ สำหรับลายสติกเกอร์นะคะ คุณลูกค้าเลือกได้ค่ะ ว่าอยากได้เป็นสีอะไรเป็นลายอะไรนะคะ มาที่ด้านท้ายกันค่ะ ด้านท้ายนะคะ ตัวนี้เป็นโรบาเหล็กแขนยาวของ Outlander นะคะ นี่แข็งแรงทนทานมากๆค่ะ มาพร้อมกันเลย ตัวนี้นะคะเป็นตัวกันชนท้ายนะคะ เป็นของ Outlander เหมือนกันค่ะ ก็จะมีห่วงสีแดงสองห่วงให้ด้วยนะคะ นี่สวยๆเลย แล้วก็นี่ค่ะ จะเป็นเบ้ารองมือจับนะคะ ท้ายแบบดาบค่ะ มาชมรอบๆกันค่ะ สวยงามมากค่ะ แบบที่คุณลูกค้าเลือก อ๋อสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะหรือว่ารถเอเวอเรสต์นะคะ สามารถติดต่อสอบถามน้องพลอยได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม แปด เก้า ห้า แปด สี่ ศูนย์ สอง นะคะ หรือว่า add ไลน์ที่เบอร์นี้หรือเป็น ไอ ดี นะคะ พี แอล โอ วาย ดอท เอฟ โอ อาร์ ดี พลอย ดอท ฟอร์ด ค่ะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณ